เนี่ยถ้าเราอ่านทุกอริยสัจในแต่ละวันแต่ละวัน นะจริงๆแล้ว มาตลีเทพเนี่ย หรือวิบากร้ายจากกิเลสนี่ท่านก็ส่งจดหมายมาเตือนตลอดเวลานั่นแหละถ้าเรายังมีกิเลสอยู่ จริงๆ ส่งจดหมายมาเตือนตลอดเวลาโดยเฉพาะมาเตือนใจเรา ใจมันไม่ค่อยสบายนะมันไม่ค่อยแช่มชื่นนะมันไม่ค่อยสดชื่นนะ เคยเห็นไหมเคยเห็นจดหมายไหมเคยเห็นอยู่เหรออ๋อแล้วไม่ตอบท่านบ้างเลยเหรอนะ ได้รับจดหมายแล้วไม่ตอบเลยเหรอนะ ท่านส่งจดหมายว่าลงทะเบียนได้แล้วเอาตอบลงทะเบียนมาสิลงทะเบียนแก้ได้แล้วเนี่ยไม่ตอบจดหมายท่านเลยเหรอ ไม่ตอบเลยดองจดหมายไว้อยู่งั้นน่ะโอ้ยบทจะตอบไม่ทันเลยเนาะมันหลายฉบับเนาะโอ้โหมั่วเลย อ๋อบางทีไปอ่านจดหมายไม่เข้าใจอ๋อจดหมายเป็นภาษาธรรมะเนาะ ภาษาเทพเลยอ่านไม่เข้าใจมาตาลีเทพไอเราก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้เรียนภาษามาตาลีเทพเนาะ มันเป็นทุกข์มันไม่เป็นเทพอะนะ <laughs> มันเป็น เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สัตว์นรก มันเป็นสัตว์ใต้ต้นโพมันไม่ใช่โพธิสัตว์ <laughs> นะ เราก็เลยยังอ่านไม่ออกเนาะโอ้หมอท่านก็ส่งมาอยู่เนาะเราอ่านภาษาท่านไม่เป็นเนาะ มันก็เลยทุกข์งั้นจะไปโทษท่านไม่ได้นะท่านก็พยายามส่งมาแล้วท่านก็ส่งเป็นภาษาเดียว ส่งภาษาเทพ แล้วก็ส่งมาง่ายๆอยู่นะเอาภาษาทุกข์มาให้นะ ไม่มีอะไรทุกข์ มันก็ไม่แช่มชื่นในใจที่ไม่ได้ดังใจหมายนะมีอยู่นะ มีอยู่ไหม มีอยู่เนาะถ้าส่งมาบ่อยอยู่เนาะ แล้วทำไมเราไม่ตอบจดหมายท่านบ้าง โอ้รับทราบแล้วค่ะรับทราบแล้วครับรับทราบแล้วค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากค่ะจะได้ตั้งศีลกำจัดแล้วเราก็ลงทะเบียนตั้งศีลกำจัดแล้วก็รายงานท่านไปนะส่งตอบท่านน้อยนะท่านส่งจดหมายมาแล้วก็โอ้รับทราบแล้วรับทราบจดหมายแล้ว ลงทะเบียนเพิ่มศีลแล้วนะเพิ่มศีลกำจัดแล้ว เข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้ว <laughs> ทุกข์แล้ว รับทราบข้อมูลแล้วท่านเตือนแล้ว จริงๆท่านส่งมาตลอดนะ ท่านส่งมาตลอดนั่นแหละแต่เราไม่อ่านเฉยๆ ส่งมาตลอด ส่งมาทางใจก็แล้วส่งทางกายมาอีกทีนี้นะ ร่างกายก็ไม่สบายงูนงี้ส่งมาทางกายก็แล้วอีกส่งมาทางเหตุการณ์อีกนะเจอเหตุการณ์ไม่ดีงูนงี้อีกกระนำกระนำกระนำเข้าไปนะ คนเราเนี่ย ถ้าเสพกิเลสนะ ถูกกิเลสครอบงำเราก็คิดพูดทำตามกิเลสมันมีวิบากเพิ่มไปเรื่อยๆนะ มันวิบากในใจนั่นแหละก่อนเพื่อนเลยแหละ วิบากในใจในก่อนเพื่อนเลยนะท่านส่งจดหมายฉบับแรกมาเตือนในใจก่อน ฉบับที่สองยังมาส่งมาเตือนในกาย ฉบับที่สามนี่จะส่งมาทางเหตุการณ์ จากนั้นก็จะกระหน่ำมาอีกหลายฉบับ ทั้งกายทั้งเหตุการณ์อีกหลายฉบับเลยทั้งใจทั้งกายทั้งเหตุการณ์อีกหลายฉบับเลยทีนี้นะ แต่เรานี่ไม่รับรู้เท่านั้นเองนะ ในเทวทูตสูตรนั้น นั่นนะ ยมพบาลถึงได้ถามไงนะ ตายไปตกนรกไปทุกข์ไปเทยมพบาลก็สอบสวนถามเอา ที่ส่งจดหมายไปเตือนน่ะไปบอกน่ะ ไม่ได้รับเลยเหรอ ไม่ได้รับพะยะค่ะ เอาก็เรื่องนั้นเรื่องนี้ไงเรื่องร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ ทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้เรื่องร้ายอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โอ้โอ้เจอได้เหมือนกันพะยะค่ะ เอาแต่มันไม่รู้ ไม่งั้นช่วยไม่ได้นะว่างั้นไม่รู้เอง ช่วยไม่ได้นะ นะก็ได้ส่งไปให้แล้วหน้าที่ท่านสูงสุดก็ส่งไปให้แล้วหน้าที่คุณมีหน้าที่รู้ มีหน้าที่เรียนรู้แล้วก็แก้ไข นะ ยมพบาลก็บอกถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องรับโทษ เธอก็ต้องรับโทษช่วยไม่ได้เธอต้องรับทุกข์รับโทษ เพราะเธอ ได้รับจดหมายแล้วเธอก็ ไม่ อ่านไม่แก้ไข ไม่อ่านไม่แก้ไขเอง ไม่เพิ่มศีลเองเธอก็ต้องรับโทษ ต้องตกนรกเอง นะก็เลยต้องตกนรกไปจนกว่าจะเข็ดขี้อ่อนขี้แก่นะก็เลิกทำแล้วทีนี้ไม่เอาแล้วโอ้โหจะอ่านจะฝึกวิชาอ่าน จดหมายจากเทวทูตแล้ว จาก เทวะ นะมาตลีเทพเทวทูตเนี่ยนะมาตลีเทพสารถี วิบากร้ายจริงๆก็ส่งมาให้ตลอดนั่นแหละ อะไรที่ไม่ชอบใจ อันนี้เรา มันไม่แช่มชื่นในใจ เจอโรคเจอเรื่องร้าย เจอเหตุการณ์ต่างๆมันไม่แช่มชื่นในใจ เจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆ มันไม่แช่มชื่นในใจมันไม่ได้ดังใจหมายแล้วไม่แช่มชื่นในใจมันน่าจะตั้งศีลมากำจัดได้แล้ว เจอเหตุการณ์ร้ายๆไม่ได้เหตุการณ์ดีดังใจหมายมันไม่แช่มชื่นในใจมันน่าจะตั้งศีลมากำจัด ความไม่แช่มชื่นได้ ก็ยิ่งไปพอกไปสนองอีกยิ่งทำให้สมใจพยายามทำให้สมใจถ้าได้สมใจทุกข์ถึงจะหายไปพยายามทำให้สมใจมันถึงจะแช่มชื่น มันก็ยิ่งไปทำผิดทางไปอีก มันก็ต้องกำจัด ความอยากได้ดังใจหมาย นะมันถึงจะ หมดทุกข์ อย่างถาวร นะไม่มีวิบากร้าย อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็อ่านน้อยอ่านจดหมายน้อยอย่าขี้เกียจนัก อ่านจดหมายน้อย นะ คนที่มาเป็นพุทธะแล้วได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมก็จะเรียนวิชาอ่านจดหมายจากเทวทูต โดยเฉพาะจดหมายที่แม่นที่สุด เป็นจดหมาย ที่ส่งมาที่ใจที่กายหรือเหตุการณ์ แม่นที่สุดอยู่ที่ไหน ใจกายหรือเหตุการณ์ ใจแม่นที่สุด ใจที่ไม่ได้ดั่งใจหมายแล้วทุกข์ใจแม่นที่สุดเลยใช่ไหม บางทีกายกับเหตุการณ์มันยังไม่แน่ว่าจากวิบากเก่าหรือวิบากใหม่ใช่ไหม เอาแน่ไม่ได้นะกายกับเหตุการณ์ยังไม่แน่หรอกว่าเป็นวิบากเก่าหรือวิบากใหม่ใช่ไหมไม่แน่หรอก แต่จะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเก่าหรือใหม่ ใจ ใจนะชัดๆเลยถ้าไม่สบายใจในปัจจุบันน่ะเป็นเก่าหรือใหม่ มันใหม่อยู่แล้วไม่ได้ดั่งใจหมายแล้วไม่ชอบใจน่ะ วิบากเก่าหรือใหม่ ใหม่จากกิเลสเก่าหรือใหม่ใหม่เลยใหม่ๆเอี่ยมเอี่ยมอ่องๆเลยจดหมายฉบับใหม่เลย ฉบับล่าสุดฉบับปัจจุบันเลย อ่านจดหมายฉบับปัจจุบัน จดหมายเตือนฉบับปัจจุบันนั่นแหละ อ่านแล้วก็ โอ้โหเห็นทุกอริยสัจแล้วกำจัดเลยโอ้เรายังมีกิเลสเรื่องนี้อยู่โอ้เรายังมีกิเลสเรื่องนี้อยู่ตั้งศีลมากำจัดเลยปฏิบัติด้วยปัญญาเลย ทำอย่างตั้งมั่น หมดทุกข์ไปเลยปัญญาที่ พิจารณาไตรลักษณ์วิปลาสสี่ของกิเลส สลายได้ก็พ้นทุกข์เลยพอพ้นทุกข์ตัวนี้ไปเป็นไงโอ้ทุกข์กายกับเรื่องร้ายอะไรที่ลดลง แสดงว่าเป็นผลสืบเนื่องจากการกำจัดกิเลสใหม่นั้นได้แสดงว่าทุกข์กายกับเรื่องร้ายนั้นเกิดจากกิเลสใหม่ไอ้ตัวนั้นไอ้ส่วนที่ยังไม่หมดเป็นไงเป็นของเก่า ไอ้ส่วนที่ยังไม่หมดเนี่ย ทุกข์กายกับเรื่องร้ายที่ยังไม่หมดเนี่ยเป็นวิบากเก่า เพราะอะไรเพราะวิบากใหม่เรากำจัดหมดแล้วใช่ไหม กำจัดทุกข์ในจิตหมดแล้วทุกข์ในกายกับเรื่องร้ายที่เกิดจากกิเลสตัวใหม่ก็จะหมดไปด้วย มันจะหมดไปด้วยกันอันนี้จะเป็นผลจากอันใหม่ แต่ถ้ามันยังเหลือทุกข์กายกับเรื่องร้ายอะไรอยู่มันก็ของเก่าเท่านั้นเองของเก่าก็ไม่เป็นไรรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นใช่ไหม เราก็ไปแก้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเท่านั้นยินดียินดียินดีทำศีลใหม่ให้ดีใช่ไหมเราก็ไม่ไปชังใช่ไหม เราก็ไม่ไปชังของเก่า ยินดีรับยินดีให้หมดไป นะไม่ได้ไป ชังไม่ได้ไปทุกข์ ยินดีรับยินดีให้หมดไปเลยนะทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติเลยอย่างนี้เป็นต้นมันก็แยกได้นี่เราจะมีญาณปัญญาแยกได้โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้นะ มันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น มันก็จะปฏิบัติพ้นทุกข์ได้ดีขึ้นดีขึ้น เนี่ยคนเราปฏิบัติธรรมยากไหม ไม่ยากเลยเนาะ ไม่ยากเลยง่ายเนาะง่ายง่ายนิดเดียวไม่เห็นจะยากอะไรเลยง่ายๆอย่างเงี้ย ง่ายๆพ้นทุกข์ง่ายๆชีวิตมันไม่ยากหรอกนะ นะนั่นน่ะง่ายๆไม่ยากหรอก นะเอาไปทำให้มันได้เท่านั้นน่ะ รับรองเลยพ้นทุกข์ได้เลย <laughs> จริงๆนี่วิธีตั้งศีล นี่วิธีตั้งศีลอาจารย์ถึงบอกศีลข้อเดียวเนี่ยก็พ้นทุกข์แล้วคน นะคนมีปัญญาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยืนยันนะพ่อครูก็ยืนยันนะอาจารย์ก็ยืนยันคนมีปัญญาเนี่ยตั้งศีลข้อเดียวก็พ้นทุกข์แล้ว ศีลข้อเดียวไม่สร้าง ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น ไม่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเท่านี้ ไม่สร้างความทุกข์ใจให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเอาชัดๆศีลข้อเดียวนี่พอแล้ว จากนั้นนะพอเราดับทุกข์ใจได้เราก็เรื่องอะไรจะสร้างทุกข์กายใช่ไหมถ้าเรา รู้แล้วเราก็ไม่ทำ ไม่สร้างความทุกข์นะทั้งทุกข์ใจทั้งทุกข์กายทั้งเรื่องร้ายให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเน้นหลักอยู่ที่ดับทุกข์ใจก่อน ส่วนทุกข์กายกับเรื่องร้ายก็ทำเท่าที่ทำได้ตั้งศีลแค่นี้ วิบากดีข้อมูลเต็มรอบก็ ทำได้ดีวิบากร้ายข้อมูลไม่เต็มรอบมันก็ทำได้ไม่ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกข์กายกับเรื่องร้ายมัน แก้ได้ไม่ดีก็ช่างมันเถอะมันทุกข์ปลายเล็บ มันทุกข์ปลายเล็บ ทุกข์ใจนี่แหละต้องทำให้ได้ดี ถ้าเราทำแก้ทุกข์กายกับเรื่องร้ายได้ดีด้วยก็ยิ่งดีไม่มีปัญหาใช่ไหมถ้ากุศลเราดีมันก็ได้ข้อมูลที่ดีใช่ไหมมันก็ทำสมดุลได้ดีมันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าวิบากเข้ามันก็จะไม่รู้ข้อมูลมันก็จะธรรมดามันจะไม่รู้ข้อมูลที่สมดุลทั้งร่างกายทั้งเหตุการณ์มันก็ต้องได้รับร้ายก็ช่างมันได้รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น แต่ทุกข์ใจเราไม่ได้ทำเพิ่มแล้ว ทุกข์ใจไม่ได้ทำเพิ่มแล้วเราได้ทำวิบากร้ายเพิ่มไหม ไม่ได้ทำวิบากร้ายที่ร้ายที่สุดเพิ่มเลยไม่ได้ทำเลย เพราะดับทุกข์ใจได้แล้ว หัวใจมันดับตรงทุกข์ใจนี่แหละหัวใจของการดับทุกข์เนี่ย แก่นของการดับทุกข์มันดับที่ใจนี่แหละดับที่ใจนี่แหละ แก่นมันอยู่ตรงนี้ ดับตรงนี้ก็ไม่ได้ทำวิบากร้ายที่ร้ายที่สุดเพิ่มแล้ว มันก็เป็นแต่วิบากดีเท่านั้นแหละชีวิตนะ ทั้งร่างกายก็ดีขึ้นไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปดับทุกข์นอกจากใจที่ดีแล้วนะใจที่ไร้ทุกข์แล้วก็ร่างกายก็ไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ชีวิตไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปดันทุกข์ออกมันก็มีพลังมากขึ้นก็ทำดีได้มากขึ้นแล้ว ก็เป็นกุศลมากขึ้นแล้ว เท่านี้ก็เป็นกุศลมากขึ้นแล้ว ทันทีแล้ว ยังเป็นเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก เขาก็ได้ทั้งสุขใจสุขกายอีก แล้วก็ ไม่ทำชั่วทำแต่ดีที่ทำได้อีกก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆอีก ใช่ไหม ก็เป็นวิบากดีสุดดีแล้ว <coughs> กำจัดกิเลสได้นี่แหละเป็นวิบากดีสุดดีเลย โอ้โหพ้นทุกข์ใจพ้นทุกข์กายพ้นเรื่องร้ายโอ้โหเป็นวิบากดีสุดดีเลยแล้วเป็นแต่พลังที่พาคนอื่นพ้นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้าย ก็ยิ่งดีพากันทำสิ่งที่ดีที่ดีที่ดีต่อไป ก็เป็นวิบากดีสุดดีเลย ไม่มีอะไรดีสุดดีอย่างนี้แล้ว นี่ก็จะพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับอย่างนี้ ง่ายๆชีวิตง่ายๆไม่ต้องอะไรมากเลยฟังอาจารย์บรรยายดีๆฟังดีๆเถอะ นะฟังต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันมายิ่งอาจารย์ว่า ช่วงนี้นี่เดือนหนึ่งมานี้ตั้งแต่พูดเรื่องศีลมานี่นี่นะไล่มาละเอียดละเอียดถึงศีลระดับอริยสัจสี่มานี่นะ ท่านใดฟังดีๆดีๆดีๆเนี่ยจะชัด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 เลยนะ จะง่ายๆเลย นี่อาจารย์กำลังสอนตั้งศีลที่ละเอียด สอนตั้งศีลที่ละเอียด ธรรมดาศีลหยาบๆทั่วๆไปเป็นไงก็อ้าวนะใช่ไหม เบื้องต้นเอาศีลห้าเบื้องต้นก็ไม่ฆ่าสัตว์ ใช่ไหมลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ใช่ไหมนี่คือการลดการเบียดเบียนที่เบื้องต้นใช่ไหม ไม่ลักขโมยฉ้อโกง ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ผิดผัวเขาเมียใครลูกใคร ลดละรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยใช่ไหม ที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต ไม่โกหก อย่างนี้เป็นต้นไม่พูดคำหยาบคำส่งเสริมกิเลสไม่ยุคนทะเลาะกันคำส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ แล้วจากนั้นก็ น่า ลดละความเมาในความโลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียด นี่แหละกำลังอธิบายศีลแต่ละข้อแต่ละข้อรวมทั้งข้อที่5ด้วย นะลดละ ความโลภโกรธหลง หลง สร้างทุกข์ให้กับตัวเองและผู้อื่นนี่แหละ ที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นอาจารย์กำลังอธิบายศีลที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น นะ มันก็เข้ากับได้ทุกข้อนั่นแหละ นะศีลที่ละเอียดขึ้นเราก็จะไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นที่ละเอียดขึ้นใช่ไหมเหลี่ยมนั่นมุมนี้เอาไปจนถึงใจเลย โดยเฉพาะไปให้ถึงใจใจที่มันเป็นทุกข์ใจที่มันเป็นทุกข์ ใจเป็นทุกข์ทุกข์ที่สุดในโลกบาปที่สุดในโลกเป็นวิบากร้ายที่ร้ายที่สุดในโลก เป็นวิบากร้ายที่ มันทำให้เกิดวิบากร้ายอื่นๆสืบเนื่องสืบเนื่องสืบเนื่องไปใจเป็นทุกข์นี่แหละ มันทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกและเป็นวิบากร้ายที่ทำให้เกิด วิบากร้ายอื่นๆทุกเรื่องอะสืบเนื่องไป กำจัดรากเหง้ามันอยู่ตรงนี้เปี้ยงอยู่ตรงนี้จบหมดเลยกองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลย่อมดับด้วยประการฉะนี้ ในปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละ ดับมันตรงนี้ ดับมันตรงนี้ สลายมันตรงนี้ นี่แหละสุดยอดที่สุดเลย นะ นี่ก็อธิบายวิธีตั้งศีล โอ้เพราะฉะนั้นแต่ละวันแต่ละวันบางคนไม่รู้จะตั้งศีลอะไรก็ทำหมดแล้วฆ่าสัตว์ก็ไม่ฆ่าแล้วกินสัตว์ก็ไม่กินแล้วกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ก็ไม่กินแล้วกินอาหารรสจัดก็ไม่กินแล้วไม่รู้จะตั้งศีลอะไรทำงานฟรีก็ทำแล้วไม่รู้จะตั้งศีลอะไรไม่รู้จะตั้งศีลอะไรไม่รู้จะตั้งศีลอะไรผิดผัวเขาเมียใครลูกใครก็ไม่ทำโอ้ไม่รู้จะตั้งศีลอะไรลักขโมยฉ้อโกงก็ไม่ทำโกหกก็ไม่โกหกโอ้ไม่รู้จะตั้งศีลอะไรไม่รู้จะตั้งศีลอะไร นะ เออเราก็ดูเหมือนไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะเหมือนไม่อยากได้อะไรเอ๊แต่ว่าถ้ามันไม่เกิดดีดังใจหมายก็รู้สึกจะไม่ชอบใจเท่าไหร่ เอ๊ แต่เราก็มาเสียสละนั่นเราก็ไม่ได้อยากได้อะไร นะก็มันไม่ดีมันจะไปชอบได้ไงนะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ นะแต่คนนั้นคนนี้ทำไม่ดีเราก็ไม่ชอบใจ ทำไมเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้เนาะทำไมเขาทำไม่ดีงั้นอย่างนี้เนาะเมื่อไหร่เขาจะแก้สักทีเนาะเราก็มาไม่เกิดเราก็มาทำไม่ได้อยากได้อะไรหรอกนะแต่รู้สึกไม่ชอบใจที่เขาทำไม่ดีเท่านั้นแหละนะ แต่ก็ชอบใจที่เขาทำดีนะเขาทำดีก็ชอบใจ นะอย่างนี้เป็นต้น ก็รู้สึกว่าเราไม่เอาอะไร แต่จริงๆเราเอาไหม เอาอะไรอยากเอาอะไร อยากเอาดีดังใจหมายใช่ไหม อยากเอาดีดังใจหมายในคนนั้นคนนี้ในงานนั้นงานนี้แม้แต่ในตัวเองใช่ไหมสภาพดีๆอยากได้สุขภาพดีๆใช่ไหม อยากได้โอ้ถ้าได้สุขภาพดีจะสุขใจชอบใจไม่ได้สุขภาพดีจะทุกข์ใจไม่ชอบใจ ได้อะไรที่สมดุลกับร่างกายสุขใจชอบใจไม่ได้ก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจใช่ไหมได้เหตุการณ์ดีๆจากคนนั้นคนนี้จากงานนั้นงานนี้ก็สุขใจชอบใจไม่ได้ก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจมันนี่มันจะเอาอยู่ไหมเนี่ย มันก็จะเอาอยู่ทั้งนั้นนะ มันจะเอาสุขลวงทุกข์จริง ในสภาพดีๆดังใจหมาย นั่นแหละจริงๆแล้วเรายังตรวจได้เลยแล้วมัน เรื่องเดียวใช่ไหม ประเด็นเดียวใช่ไหมที่ติดอยู่นั่นน่ะ ส่วนใหญ่เรื่องเดียวประเด็นเดียวใช่ไหม โอ้โหเป็นไง ยัวเยียไปหมดเลย <laughs> เห็นศีลที่จะตั้งกำจัดไหมล่ะ เริ่มมีทิศทางบ้างไหม เริ่มมีความรู้บ้างไหม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเรื่องดีก็อย่างนั้นนะ ก็ผัสสะมากระทบกับ วิธีตรวจทำไง ก็ตรวจใจตัวเองว่ามีอะไรไม่สบายใจไหมใช่ไหมไม่สบายใจไม่ชอบใจเวลากระทบเหตุการณ์อะไรไหมเท่านั้นแหละจับได้นั่นแหละทุกข์นั่นแหละทุกข์ ไม่ชอบใจไม่พอใจไม่สบายใจไม่ช่ำชื่นในใจนั่นแหละทุกข์ทุกอริยสัจที่ต้องกำจัดมันเยอะแยะไปหมดเลยมันจะเหงาหรือไงมันจะไม่มีเรื่องธรรมหรือไง มาปฏิบัติธรรมนะฮะ จะเหงาไงไม่ใช่เอาแต่ทำงาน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 ไม่อ่านทุกอริยสัจเลยคุณจะได้ เราจะได้กำจัดทุกข์เมื่อไหร่ล่ะแล้วเราจะพ้นทุกข์เมื่อไหร่ มันก็ไม่ได้พ้นทุกข์สิใช่ไหมทำงานไปด้วยสิมันจะได้มีผัสสะมากระทบแล้วก็ตรวจสิมันมีอะไรไม่ได้ดั่งใจในงานในคน ใช่ไหมไม่ได้ดั่งใจนั่นแหละโอ้แล้วมันรู้สึกไม่ชอบใจไม่พอใจไม่แช่มชื่นในใจนั่นแหละกิเลสกิเลสนั่นแหละทุกข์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  นั่นแหละกิเลสที่ต้องตั้งศีลมากำจัด ก็ตั้งศีลมากำจัดอันนั้นนะ พิจารณาไตรลักษณ์พิจารณาวิปลาสสี่ ใช้ปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์พิจารณาวิปลาสสี่พิจารณาเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้ง นะทำอย่างตั้งมั่นจนสลายได้แล้วก็พ้นทุกข์ไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละประเด็นทีละประเด็น นะ ก็กำจัดไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องทีละประเด็นก็พ้นทุกข์ไปโอ้ยเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล หมดไปทีละเรื่องทีละเรื่องสุดท้ายหมดทุกเรื่อง นี่เรื่องดีเรื่องชั่วก็ อย่างว่านะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรล่ะที่เราไม่ได้แล้วมันรู้สึกไม่สดชื่นไม่แช่มชื่นใช่ไหม ไม่พอใจถ้าได้แล้วจะพอใจสุขใจแช่มชื่นใจถ้าไม่ได้แล้วจะแม่ทุกข์ใจ ไม่แช่มชื่นใจ ตรวจไปเรื่องชั่วก็กำจัดไปเรื่องดีก็กำจัดไป ใช่ไหมกำจัดการเบียดเบียนเพราะชั่วกำจัดการเบียดเบียนเพราะดี กำจัดการเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น ก็ศีลข้อที่หนึ่งนั่นแหละ ด้วยเหตุแห่งชั่วด้วยเหตุแห่งดีนะด้วย ผัสสะชั่วหรือว่าผัสสะดี นะด้วยการติดชั่วหรือติดดีหลงชั่วหรือหลงดี กำจัดความหลงชั่วหลงดีออกไป นะหลงติดชั่วหลงติดดี ที่เป็นเหตุที่ทำให้เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนี่แหละตรวจอย่างเงี้ยมีผัสสะทุกวันตรวจได้ทุกวัน กำจัดได้ทุกวัน เจริญได้ทุกวันพ้นทุกข์ได้ทุกวัน นี่สอนวิชาตั้งศีลนะเนี่ยวันนี้ ว่าด้วย วิชา จะตั้งศีล ให้ละเอียดขึ้นให้สมบูรณ์ขึ้นได้อย่างไร นี่ที่อธิบายนี่เป็นคาถาวัตถุ10นั่นนี่ศีลกถา จะทำให้ศีลสมบูรณ์ได้อย่างไร นะนี่แหละศีลกถา นี่แหละเป็นปัญญากถา นะศีลกถาปัญญากถาการตั้งศีลให้สมบูรณ์ ตั้งณปัจจุบันหลัดๆนั่นแหละโอ้ มีทุกเรื่องอะไรตั้งกำจัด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 ไปณปัจจุบันหลัดๆนั่นแหละดีที่สุดเลยสมบูรณ์ที่สุดเลย นะ